ข้าวไข่ข้นเนื้อผัดน้ำมันหอยบอกเลยว่าฉ่ำมาก ไข่นุ่มๆ เนื้อฉ่ำๆ กินด้วยกันก็คือเข้ากันสุดๆ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมนะคะ ใส่เนื้อลงไปตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาล ผสมให้เข้ากันดีค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ต่อไปเตรียมชามผสมใส่ไข่ไก่แล้วก็นมสดตีให้เข้ากันดี ต่อไปเราจะมาผัดเนื้อกันก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันเริ่มร้อน ใส่เนื้อที่หมักไว้ลงไปผัดจนเริ่มสุก ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม แล้วก็พริกไทยค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็เนื้อสุกดีพักไว้ก่อน ต่อไปใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ คนจนพอใกล้สุกตามชอบนะคะ เสร็จแล้วตักไข่ราดบนข้าวสวยค่ะ ตามด้วยเนื้อผัดน้ำมันหอย โรยต้นหอมซอย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า บอกเลยว่าคนรักเนื้อไม่ควรพลาดนะคะ ละมุนดีต่อใจสุดๆ ใครชอบเนื้อส่วนอื่นสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ